สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับมิงค์ สระบุรีนะ ที่เอาชนะแวนดี้เจน 6-5 เฟรม คว้าแชมป์โลกพร้อมได้สิทธิ์กลับมาแข่งขัน snooker เวิลด์คัพ 2 ปีติดต่อกัน น้องมิงค์ สระบุรีนัก snooker ชาวไทยเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ snooker โลกอีกครั้ง ด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ในรอบ 29 วัน ชนิดที่โกงความตายในเกมสุดท้ายแบบชิงดำ เบียดเอาชนะแวนดี้แจน นัก snooker จากเบลเยียม อย่างชนิดที่ว่าคนดูต้องหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ 6-5 เฟรม คว้าแชมป์โลกพร้อมได้สิทธิ์กลับมาแข่งขัน snooker เวิลด์คัพ 2 ปีติดต่อกัน หลังจากที่ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัยหรือว่ามิงค์ สระบุรี นัก snooker สาวทีมชาติไทย เดินทางไปร่วมแข่งขัน snooker หญิงอาชีพที่ประเทศอังกฤษ โดยมีนพพลแสงคำหรือว่าหมูปากน้ำเป็นพี่เลี้ยง และทำหน้าที่ผู้ฝึกสอน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2565 ได้สร้างผลงานด้วยการคว้าแชมป์ snooker หญิงรายการ British Open 2022 มา โดยการชนะเรียนอีแวนแชมป์โลกหญิง 12 สมัยจากอังกฤษ 4-3 เฟรม สร้างชื่อเสียงโด่งดังในแวดวง snooker ที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุดมิงค์ สระบุรีได้ลงแข่งขันรายการ snooker หญิงชิงแชมป์โลกและสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะแวนดี้แจน นัก snooker สาวจากเบลเยียมแข่งกันระบบ 6 ใน 11 เฟรม ซึ่งใน 4 เฟรมแรกยังเสมอกัน 2-2 ก่อนที่แวนดี้จะออกคิวได้ดีกว่าเป็นฝ่ายขึ้นนำสาวไทย 5-3 ขอเพียงอีกแค่เฟรมเดียวก็จะคว้าแชมป์ได้ทันที แต่หลังจากนั้นมิงค์ สระบุรีก็รวบรวมสมาธิ กลับมาเอาชนะ 3 เฟรมรวดทำให้เสมอกัน 5-5 เฟรม ต้องตัดสินกันในเฟรมสุดท้าย โดยในเฟรมสุดท้ายต้องสู้กันถึงฎีกา มิงค์ สระบุรีมีแต้มนำอยู่ 58-42 ซึ่งแวนดี้แจน ตบน้ำเงินและชมพู ทำให้แต้มตามมาที่ 53-58 แต่แวนดี้ตบดำพลาดอย่างน่าเสียดาย และทำให้ลูกดำวิ่งมาจ่อที่หลุมกลาง เปิดโอกาสให้มิงค์ สระบุรีบรรจงตบดำลงไปอย่างสง่างามทำให้กลับมาชนะ 65-53 พลิกสถานการณ์ที่ตามอยู่ 3-5 เฟรม กลับมาชนะ 6-5 เฟรม คว้าแชมป์ไปครองชนิดที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ พร้อมกับได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน snooker หญิงชิงแชมป์โลก 2 ปีติดต่อกันก็คือ ปี 2022 ถึง 2023 และปี 2023 ถึง 24 หลังเกมณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัยเปิดเผยว่า ต้องยอมรับว่าเวนดี้แจนแทงได้แม่นและสุขุมมาก ซึ่งเขาน่าจะปิดเฟรมคว้าแชมป์ไปได้ตั้งแต่เฟรมที่ 9 แล้ว แต่น่าจะเป็นความโชคดีของเราเนื่องจากเวนดี้กดดันตัวเอง และแทงผิดพลาดในบางช่วง บางจังหวะ ทำให้เรากลับมาได้ และก็มาเบียดชนะด้วยการชิงดำลูกสุดท้าย ดีใจอย่างมากที่สร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเอง และสร้างชื่อเสียง ในนามนัก snooker หญิงจากประเทศไทยได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามในช่วง 29 วันที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม นัก snooker หญิงของเรา คว้ามาได้ 3 แชมป์ โดยวันที่ 17 มกราคม 2565 มิงค์ สระบุรีคว้าแชมป์รายการ British Open โดยการชนะเรียนอีแวน 4-3 เฟรม ต่อเนื่องวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 พลอยชมพู เหล่าเกียรติพงศ์หรือว่าพลอยขอนแก่น คว้าแชมป์โลกหญิงอายุไม่เกิน 21 ปี และล่าสุดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย หรือว่ามิงค์ สระบุรีคว้าแชมป์ snooker หญิงอาชีพชิงแชมป์โลก มาครองได้สำเร็จเป็นแชมป์ที่ 3 สำหรับนัก snooker หญิงจากประเทศไทย ก็ขอแสดงความยินดีนะฮะและดีใจ กับมิงค์ สระบุรีที่ นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ